สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำหน่อไม้ส้มนะคะ
จะไปทำหน่อไม้ส้มกันไป
สูตรคุณยายรัชพรสุธรรมนะคะ
ทำหน่อไม้ดองไป
โดยคุณยาย
ดอกไม้ส้ม
จะ
หน่อไม้ดองหน่อไม้
แช่น้ำเกลือนะคะ
น้ำเกลือ
หน่อไม้นะคะหน่อไม้สดไว้คืนหนึ่งก่อนค่ะเพื่อนๆนี่คือน้ำเกลือนะคะที่แช่หน่อไม้สดนะคะที่เรา
น้ำไม้นะคะ น้ำไม้สด นะคะ น้ำเกลือนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้สด
สับฝาน
จับขา
หน่อไม้แล้วนะคะ
ดอกไม้แล้วนะคะ
นี่คือ ลูกสาวตัวน้อยสวัสดีแฟนเพจหน่อยค่ะ
สวัสดีแฟนเพจ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
ทำน้ำ
หน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้ดอง
ดอกไม้ดอง
นี่คุณยายรัชพรนะคะกำลังทำ หน่อไม้ดองนะคะ โดยเราจะใช้ขวดโหล
จะดอกไม้ดอง
เกลือเกลือ
จะใช้ขวดโหล2โหลนะคะในการบรรจุ หน่อไม้นะคะ
มันจะเข้าตาลูกอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆ
เจ็บแล้ว
ใส่อย่างละครึ่งโหลค่ะ นี่คือสูตรคุณยายรัชพรนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะคะ
ไม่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 ทำเอง
อันนา ไป
อยากทำ
ดูเฉยๆลูกดูเฉยๆ
ไป ไปอ่านนิทานไป
อยากทำเหมือนกันเลย
โอ้
ช่วยช่วยช่วย
มันเป็นอะไร กินนะ
ยัง
เห็นไหมมันเปรี้ยวแล้ว
ไม่ได้ดองก็เริ่มเปรี้ยวเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่แช่น้ำเกลือทิ้งไว้1คืนนะคะ
ไม่ต้อง เอาน้ำ เอาน้ำมันออกก่อน
ตอนนี้คุณยายกำลัง
ไปอ่านนิทานปะ
เอาน้ำ
ล้างมือก่อนนะไปอ่านนิทานนะ
ออก เอาน้ำเกลือที่แช่นะคะออก
นี่มาล้างตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวคุณพ่อล้างให้มา
นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ
มาล้างมือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขาอยากช่วยไม่เป็นไรให้เขาอยากช่วยให้เขาช่วยหยิบช่วยเลยค่ะ
จะเล่นน้ำได้ปะ
ลูกสาวตัวน้อยจะช่วยด้วยนะคะ เขาก็อยากมีอันนี้ อยากซอย โอเค อันนี้ เทน้ำเกลือออกจากหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่เราแช่ไว้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ
อ่ะพอแล้ว
แช่ ไปออกหมดแล้วนะคะ
นี่ล้างมือเลยนะนั่น
มือมีใจชอบรัก อย่าทำกับยายมัน
มือมีแต่เชื้อโรค
เดี๋ยวแม่จะใส่เอง
ให้เขาช่วยนิดนึง
อ่ะ
คนอยากมีส่วนร่วม สาวน้อย
เอาตักใส่อีกตักใส่อีก
ชอบทำกิจกรรมค่ะ
ตักใส่อีก
ตอนนี้เราจะคั้นหน่อไม้นะคะที่แช่ไว้นะคะ
ตักใส่ ตักมาตักมา
คั้น
ตักมาตักเกลือมา
ด้วยเกลืออีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่
ตักเกลือมาเร็ว
คั้นด้วยเกลือ ตักเลยลูกตักเกลือตักเกลือให้คุณยายเลยค่ะ
ตักเกลือมาใส่
ที่เอาอันซอนมาให้นะ ที่ตักเกลือ ตอนนี้กำลังคั้นค่ะ
พอแล้วมันจะเค็ม มันจะไม่ พอแล้วล่ะ
อันนาลูก ไม่ซนนะคะ ช่วยช่วยนะคะ ไม่วุ่นวายนะ ช่วยเฉยๆนะคะ ไม่วุ่นวาย ทีนี้ คั้นอีกรอบหนึ่งนะคะ พอแล้วมันจะเค็มลูก ใช้เกลือในการคั้นนะคะเพื่อนๆ
พอแล้วลูก มันจะเปรี้ยวแล้ว
ยังไม่ได้ดองก็เริ่มเปรี้ยวแล้วค่ะเพื่อนๆ
ไปล้างมือเลยนะ
ขอบคุณหน่อไม้นะคะ จากสวนคุณยายสุรีนะคะ ติดตามคุณยายสุรีได้นะคะที่เพจ สุรีพรหมวิชัย แล้วก็คุณยายรัชพรสุธรรมนะคะ คุณยายเป็น creator ทั้งสองท่านนะคะ วันนี้มาเยี่ยม หลานที่อำเภอน้ำยืนค่ะ
เพื่อนหูเฮ็ดนั่นนะ
<laughs> โอ้สนุกใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆดู
อ่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะ
ไม่เอา
วันนี้เราจะมาทำหน่อไม้ดองกันค่ะเพื่อนๆ
โอ๊ย
โอ้ย
เสียดายมัน
เสียดายค่ะ อ่ะคั้นเสร็จยังคะ
เอามือคั้นลูกเอามือคั้น
เอามือคั้นมือคั้น มือคั้นมือคั้น เอ้ย
อ่อน
ช่วยค่ะ ช่วยช่วย หน่อไม้
นิ่มเลย
สุดยอดเลยค่ะ ความสด ได้มาจากสวนนะคะ สด
นี่นั่งบีบดิล่ะบีบอย่างนี้
แล้วก็เอามาปอกปอกเสร็จก็เอามาสับฝานนะคะ
เออบีบ บีบ
เป็น
บีบเออ
ชิ้นพอดีนะคะ แล้วก็มาทำหน่อไม้ดอง แล้วก็มาแช่น้ำเกลือไว้1 คืนค่ะ วันนี้เราจะ บรรจุใส่ กระปุกเตรียมไว้2กระปุกนะคะ โดยเราใช้น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆ นี่กระปุกที่เราเตรียมไว้2กระปุกคือน้ำซาวข้าวนะคะ
นี่โอ้ย
ใส่น้ำซาวข้าวอย่างละครึ่ง
มาล้างมือเลย
ครึ่ง ครึ่งโหลค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือสูตรคุณยายรัชพรนะคะ ตอนนี้กำลังบรรจุ ลง เป็นน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ
ลองดูมือ หอมไหมมือ หอมไหม
คือหน่อไม้ดองที่เราบรรจุใส่ขวดโหลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ ชิม ชิมนะคะ ชิม ชิม พอแล้วค่ะ อันนา พอแล้วค่ะ ชิมนะคะ ไม่ใช่กินนะลูก
พอแล้วลูก
นี่คือหน้าตาหน่อไม้ดองนะคะ เราดองใส่น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆ นี่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาทักทายเพื่อนๆ ด้วยการทำหน่อไม้ดองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่กดติดตาม ที่ติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ